ตำนานเจดีย์ยักษ์ที่นครศรีธรรมราช เจดีย์ยักษ์หรือพระเจดีย์ยักษ์ตั้งอยู่ริมถนนศรีปราชติดสำนักงานเทศบาลนครศรีธรรมราชในเขตเมืองนครศรีธรรมราช ลักษณะทางสถาปัตยกรรมที่สำคัญ เช่น ฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เสริมอิศอดิน ย่อมุมเป็น 12 ฐาน รอบปล้องไฉนขององค์เจดีย์ชำรุดหายไปบางส่วน ในบริเวณใกล้เคียงเคยพบพระพุทธรูปองค์หนึ่ง เจดีย์แห่งนี้มีประวัติซ่อมแซมโดยกรมศิลปากรในช่วงพุทธศักราช 2518 ถึง 2522 เนื่องจากสภาพทรุดโทรมยอดเจดีย์หักพังลงมาก่อนหน้านั้น ด้านหน้าของเจดีย์มีวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปปั้นนั่งองค์ใหญ่ ซึ่งในอดีตชาวบ้านเรียกกันว่าพระเงินหรือหลวงพ่อเงิน อย่างไรก็ดีข้อมูลทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีของเจดีย์ยักษ์มีไม่มากนัก และตำนานที่เล่าสืบกันมาทางวัฒนธรรมมีบทบาทสำคัญในการเติมเต็มเรื่องเล่าของเจดีย์นี้ ตำนานยักษ์สร้างเจดีย์กับการแข่งขันกับพระธาตุ เรื่องเล่าที่ได้รับความนิยมและแพร่หลายที่สุดเกี่ยวกับเจดีย์ยักษ์ก็คือตำนานเรื่องยักษ์มาท้าสร้างเจดีย์แข่งกับชาวเมือง ตำนานเล่าว่าในอดีตกาลมียักษ์อยู่ตนหนึ่งเดินทางเข้ามายังกรุงนครศรีธรรมราชพร้อมกับเจตนาจะจับผู้คนในเมืองกินเป็นอาหาร ชาวเมืองต่างตกใจและกลัวภัยจึงพยายามหาหนทางแก้ไข ขอร้องให้ยักษ์รอก่อน ไม่ให้เข้ามาทำร้ายจนกว่าจะมีการก่อสร้างเจดีย์ของเมืองหนึ่งให้เสร็จก่อน แล้วจะยอมให้ยักษ์เลือกกินตามข้อตกลง ระหว่างนั้น ชาวเมืองก็กำลังเร่งสร้างเจดีย์พระธาตุเมืองนคร เมื่อยักษ์ได้ยินคำเชิญชวนนี้ รับคำท้าขอให้มาช่วยสร้างเจดีย์แข่งกับชาวเมือง ยักษ์เริ่มลงมือก่อสร้างด้วยแรงอำนาจวิเศษ ใช้เวลาไม่นานก็สามารถก่อเจดีย์ของตนให้สูงใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว ชาวเมืองเห็นท่าไม่ดี จึงคิดอุบาย พวกเขานำผ้าสีเหลืองมาห่มเจดีย์พระธาตุ เมื่อตั้งระยะห่างระหว่างเจดีย์ของยักษ์กับพระธาตุอยู่ในมุมที่ยักษ์จะมองเห็น ผ้าสีเหลืองที่คลุมพระธาตุทำให้ยักษ์เข้าใจว่าชาวเมืองสร้างเจดีย์ของตนเสร็จแล้ว จึงเกิดความโมโหโกรธจัด ด้วยความโกรธยักษ์ใช้มือทุบเจดีย์ของตนเอง จนยอดองค์พระเจดีย์หักพังลง แล้วหนีไปจากเมืองด้วยความอับอาย ชาวเมืองรู้สึกปรีดาปิติ จึงเกิดประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุขึ้นเป็นธรรมเนียมสืบมาจนถึงปัจจุบัน ในบางเล่าเพิ่มเติมกล่าวว่า ยอดเจดีย์ที่หักนั้นถูกโยนตกไปยังตำบลโพเสด็จ ซึ่งเป็นตำบลหนึ่งในบริเวณใกล้เคียงเมืองนครศรีธรรมราช ความหมายและแง่คิดจากตำนาน ตำนานนี้สะท้อนแนวคิดหลายอย่างในวัฒนธรรมท้องถิ่น 1. ชัยชนะของชาวเมืองโดยไหวพริบ ชาวเมืองใช้สติอุบายเล็กน้อย นั่นก็คือใช้ผ้าคลุมพระธาตุเพื่อเอาชนะพลังเหนือธรรมชาติของยักษ์ใหญ่ 2. การสร้างเจดีย์พระธาตุเป็นความศรัทธาของมหาชน เจดีย์พระธาตุเมืองนครถูกยกให้เป็นจุดศูนย์กลางทางจิตใจของชุมชน 3. เป็นที่มาของประเพณีท้องถิ่น ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุในเมืองนครศรีธรรมราชมีที่มาจากเรื่องเล่านี้ 4. การอุปมาเรื่องการก่อสร้างทางศาสนา เปรียบเสมือนการแข่งขันที่หนักแน่นด้วยศรัทธา แม้จะมีอุปสรรค แต่ผู้คนพร้อมร่วมแรงร่วมใจกัน ความเกี่ยวเนื่องกับพระบรมธาตุเจดีย์หลักเมืองนคร แน่นอนว่าเจดีย์ยักษ์อยู่ในโลกของตำนาน ซึ่งเชื่อมโยงกับเจดีย์พระธาตุเมืองนคร วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นเจดีย์หลักและเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราช เจดีย์พระบรมธาตุเมืองนคร มีตำนานการก่อสร้างตั้งแต่ครั้งโบราณ มีการบูรณะหลายครั้งตลอดประวัติศาสตร์ และเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ช่วงหนึ่งในเรื่องเล่าตำนานยักษ์ ยกให้การแข่งขันสร้างเจดีย์เกิดขึ้นระหว่างเจดีย์ยักษ์กับเจดีย์พระธาตุเมืองนคร ซึ่งแสดงถึงความสำคัญเหนือกว่าในแง่ศักดิ์ศรีของศาสนสถานหลัก ตำนานอื่นๆของเมืองนครยังพูดถึงการมีวิหารสามจอม ซึ่งสร้างพร้อมกับเจดีย์บริวารหลังพระมหาธาตุ ข้อควรระวังและข้อสังเกต ตำนานเรื่องยักษ์กับเจดีย์ไม่มีหลักฐานทางโบราณคดียืนยันโดยตรง เป็นเพียงเรื่องเล่าปรัมปราที่ถูกส่งต่อด้วยปากต่อปากหรือมุขปาฐะ ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่มาจากเอกสารท้องถิ่น บทความท่องเที่ยว หรือการรวบรวมเรื่องเล่าจากชุมชน เจดีย์ยักษ์อาจถูกเรียกว่าเจดีย์ร้าง ในแง่ที่โดนทิ้งร้าง หรือไม่ได้ใช้อย่างสมบูรณ์ในบางช่วงเวลา ยอดเจดีย์หักโค่นในปัจจุบันอาจเกิดจากการทรุดโทรมทางสถาปัตยกรรม ไม่ได้มีเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเป็นสาเหตุหลักเสมอไป ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและรับฟัง หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณโอกาสนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ